สวัสดีนะคะท่านผู้ชม ชมขบวนเรือลากจูงกับแม่ตุ้มนะคะแม่น้ำเจ้าพระยานะคะท่านผู้ชม อ่าสามเรือโป๊ะค่ะ สามเรือโป๊ะนะคะ หัวละลากลำเดียวเพราะตอนนี้กระแสน้ำเบาบางนะคะแต่มาวิ่งทวนกระแสลมแทน ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม แสงแดดจ้ามาก เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆที่มีอาชีพขนส่งสินค้าทางน้ำนะคะ น้ำลงแล้วก็มาวิ่งทวนกระแสลมแทนนะคะตอนนี้ลมแรงมาก สามเรือโป๊ะนะคะวิ่งไป เบื้องหน้าจะเป็นแยกน้ำวนนะคะ แต่น้ำไม่วนแล้วค่ะน้ำไหลค่อย นะคะ จะมุ่งหน้าไปสู่เส้นนครหลวงนะคะท่านผู้ชม สามเรือโป๊ะมีเรือตรงท้ายด้วยนะคะ อีกัปตันเร่งเครื่องแล้วนะคะเลี้ยวเข้า แยกวัดพนัญเชิงนะคะท่านผู้ชม อย่าลืมมาเที่ยวอยุธยานะคะบรรยากาศดีมากดูลมพัดนะคะ โอ้พี่กัปตันเร่งใหญ่เลยมาเพียงลำเดียวนะคะหัวและลากลำเดียวแล้วก็เรือโป๊ะบรรทุกหนักนะคะสามลำ เรือตรงท้ายหนึ่งลำนะคะ สะดวกมาเที่ยวอยุธยานะคะ เมืองมรดกโลก เมืองกรุงเก่านะคะ มาลำเดียวก็เอียงได้นะคะ <laughs> มาลำเดียวก็เอียงได้ค่ะ โอ้ลมเย็นมากๆ น้ำลงเยอะนะคะท่านผู้ชมดูสัน กำแพงหน้าวัดนะคะจากจุดพื้นที่ตุ้มเดิน สามคนต่อนะคะช่วงน้ำท่วมตอนนี้น้ำลงเยอะมากแล้ว เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องที่มีอาชีพขนส่งสินค้าทางน้ำนะคะ ทุกสินค้ามาเต็มเรือปิบเลยค่ะท่านผู้ชม เรือลำใหญ่นะคะเต็มคลองเลยค่ะ <laughs> มาทีก็เต็มคลองเลยค่ะ มุ่งหน้าไปเส้นนครหลวงนะคะจุดนี้จุดวัดพนัญเชิงนะคะท่านผู้ชมสะดวกมาเที่ยวกันนะคะบรรยากาศดีดูลมจากธงนะคะ ลมสะบัดนะคะลมเย็นมากๆ ถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับแม่ตุ้มหน่อยนะคะ ตอนนี้ Mae Tum Channel ก็ฝึกเข้าไปเล่นใน TikTok นะคะติดตามแม่ตุ้มได้นะคะ Mae Tum Channel นะคะ ติดตามน้องใหม่ในช่อง TikTok ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้ตุ้มด้วย ฝึกเล่นนะคะฝึกเล่นยังไม่เก่งยังไม่คล่องนะคะค่อยเป็นค่อยไป <laughs> ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะคะ อ๋อมาลำเดียวก็เสียงเครื่องลั่นๆนะคะ ต้องดึงไปให้ได้นะคะสามเรือโป๊ะบรรทุกหนักนะคะท่านผู้ชม มุ่งหน้าไปเส้นนครหลวงนะคะโรงงานที่นครหลวงโรงงานเยอะมาก บรรยากาศดีๆนะคะอย่าลืมมาเที่ยวอยุธยามรดกโลกนะคะมากันแต่เช้าจะได้เที่ยวได้หลายๆที่นะคะ นั่งเรือเที่ยวเช่าเหมาลำแบบนี้ก็ได้นะคะแปดร้อยบาทนะคะท่านผู้ชม เรือเช่าเหมาลำแบบนี้แปดร้อยบาทนะคะรอบเกาะเมืองอยุธยาหรือจะเช่าลอยอังคารก็ได้นะคะ อยากลอยอังคารไม่สะดวกที่จะเดินทางไปทะเลไม่สะดวกจะเดินทางไปแม่น้ำโขงอย่าลืมนึกถึงอยุธยานะคะ หน้าวัดพนัญเชิงมีเรือเยอะมากเลยค่ะให้เช่าเหมาลำสำหรับลอยอังคารแล้วก็ท่องเที่ยวรอบเกาะเมืองอยุธยานะคะ ราคาตกลงต่อรองกันได้นะคะ แล้วก็รอบเกาะเมืองอยุธยานี้ราคาแปดร้อยบาทนะคะราคาคนไทยราคาต่างประเทศเท่ากันนะคะ เรือวิ่งไปแบบช้าๆเนาะก็ทวนกระแสน้ำด้วยทวนกระแสลมด้วยนะคะแล้วก็มาหัวเรือลากเพียงลำเดียวนะคะ สามเรือโป๊ะกับหนึ่งหัวเรือลากจูงแล้วก็เรือตรงท้ายหนึ่งลำนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะถูกใจ กด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแม่ตุ้มหน่อยนะคะ วิ่งไปเรื่อยๆเลยค่ะวิ่งไปเดี๋ยวด้านหน้าจะเป็นโค้ง หักศอกด้านทิศตะวันออกของวัดพนัญเชิงนะคะ วิ่งไปแล้วจะเจอตอม่อสะพานเข้าเกาะเมืองอยุธยาสามตอม่อนะคะสะพานปรีดีสามตอม่ออีก หนึ่งจุดนะคะแล้วก็จะไปเจอโค้งนางคำค่ะท่านผู้ชมโค้งที่ไม่ธรรมดานะคะ โค้งนางคำเกิดอุบัติเหตุบ่อยเนาะระหว่างชาวเรือเดินเรือด้วยความยากลำบากนะคะพักนี้ เอามาเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆที่มีอาชีพขนส่งสินค้าทางน้ำนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ แม่ตุ้มขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวอยุธยานะคะ <laughs> ฝากอยุธยาไว้ในดวงใจด้วยมรดกโลกของเรานะคะ ไปแล้วนะคะขอบคุณมากๆค่ะ